หลักการ ซี พี อาร์ ขอทีมแพทย์และก็ เอ อี ดี ด้วยครับ
บิงโก
หลังจากนั้น
บูธ
ทีมแพทย์ทีมแพทย์
กระทรวงแรงงานครับใครอยากเล่นบิงโกมากระทรวงแรงงานครับ
ทีมแพทย์ทีมแพทย์ยกมือ
คืนแรกคนเยอะมาก
ทีมแพทย์นะครับทีมแพทย์อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเร็วเกิน เร็วเกินทีมแพทย์เดินทางอยู่เดินทางอยู่ ระหว่างที่ทีมแพทย์กำลังเดินทางจากโรงพยาบาลนะครับ
อันนี้บูธของกรม ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก่อน ซี พี อาร์ ต้องวัดก่อน
กำลังทำ ซี พี อาร์ ครับ ท่านใดมีผู้สูงอายุอยู่นะครับแนะนำให้มาดูบูธนี้ครับ
เอาละครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับมีรองรับการให้บริการทั้งหมด สิบห้า แอปพลิเคชันด้วยกันนะครับ สามารถดาวน์โหลดไปใช้งาน
ตอนนี้อยู่บูธของกรมที่ดินครับ มีบัตรขาย สี่สิบบาทนะครับ เป็นบัตรสลาก ตรงข้ามบูธเป็นห้องน้ำนู้น นะครับเป็นห้องน้ำของสวนลุมโดยเฉพาะนะครับ นี่สี่สิบบาท
บอลกับเราครับ สี่สิบบาทเท่านั้นครับ
รางวัลสี่สิบบาทได้อะไรได้ทีวีตอนนี้มีสองรางวัล ตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับมาดูได้ไมโครเวฟ
เชิญครับเชิญครับอยู่ด้านหน้าครับอยู่ด้านหน้า
ตอนนี้เราอยู่บูธของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ถึง เขาเรียกอะไรอ่าสระน้ำพุครับ นะครับขออนุญาตเรียกสระน้ำพุ
กลับไปได้ครับกลับมาหาไม่เจอ
โอเค
มานะครับมานะครับไหทองคำ
ตรงนู้นมีอีกหลายบูธเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะวนก่อนเดี๋ยวเราจะวนก่อน
ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับยี่สิบบาทโอ้โหเลยดูราคา
ซื้อสินค้าภายในบูธครบห้าร้อยบาทก็จะได้จับเป็น ไหทองคำ อ่า ไหทองคำก็จะมีของ
ตอนนี้เราอยู่บูธกระทรวงพาณิชย์ครับ กระทรวงพาณิชย์
ฝากด้วยนะคะ ต่อมาตรงนี้ค่ะโรซ่าแฟมิลี่ฟู้ดนั่นเองนะคะ ยังคงจำหน่ายกันต่อเนื่องค่ะ สำหรับ
มีไอติมมีอสรมีไมโลรถโรงเรียนนะ
พี่ขาซื้อสองแถม
ตรงข้ามมี
เท่านั้น นะคะซื้อได้เลย
บูธของรถดีครับแล้วก็เบอร์ดี้
บาทแล้วนะรอบนี้สามสิบห้าบาทได้ไปถึงสอง
นะครับ ซันแวเล่
ค่ะรสชาติได้ด้วยนะคะสนใจเชิญด้านหน้าบูธกิจการเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีการจัดชิมแต่ว่ารอบนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะของชิมต้องเรียกได้ว่าลูกค้าหลายท่านสนใจจะชิมกันเยอะมากๆเลยเมื่อชิมแล้วถูกอกถูกใจรีบซื้อเลยหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งเลยสามสิบห้าบาทได้สองขวดแบบนี้นะคะสนใจจะชิมรสชาติก็เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะ
ตอนนี้เราอยู่บูธ ของกระทรวง มหาดไทยครับ บูธกระทรวงมหาดไทย
เชิญเลยนะคะท่านที่ผ่านไปผ่านมาในเวลานี้นะคะร้านของเรายังมีรางวัลออกเรื่อยๆนะคะร้านกาชาดกระทรวงมหาดไทยและสมาคมแม่บ้านมหาดไทยค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ
สอยผีเสื้อเสี่ยงโชคครับ ห้าสิบบาท ผีเสื้อหน้าตาไงนี่อย่างพี่ผู้ชายถือ ครับ เป็นบัตรผีเสื้อครับ
คูปองใบละห้าสิบบาทเท่านั้นเองเชิญเลยนะคะสอยผีเสื้อเสี่ยงโชค
อ๋อได้ผีเสื้อฟรี เป็นบัตร บัตรผีเสื้อให้ผีเสื้อฟรี
ได้รับรางวัลกลับบ้านไปนะคะผีเสื้อเป็นผีเสื้อที่เราจัดทำมาจาก
ดูรางวัลดูรางวัล
เจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วทุกภาคของประเทศไทย
รางวัลเต็มเลย
รวมอยู่ที่นี่แล้ว เจ็ดหมื่นสองพันตัวนะคะสำหรับวันนี้ก็นำมาให้ทุกท่านได้สอยกันนะคะที่ต้นกัลปพฤกษ์นะคะชื่อต้นอะไรไม่ทราบนะคะมีสองต้นนะคะวันนี้ด้านในเชิญค่ะ
วีทีวีมอไซค์ฮะ ส่วนฝั่ง ตรงข้ามบูธก็ มีอาหารทานนะครับ ใช่เดี๋ยวเราจะเดินมารอบหลังเนาะ อาหารทานวันนี้เราจะวนวนรอบนี้ก่อน ว่าวนรอบในก่อน อ่าคลิปนี้ หลังจากบูธมหาไทยเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้า